สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชพร้อมเสิร์ฟความบันเทิงส่งตรงถึงมือคุณ นุชภูมิใจนำเสนอนิยายรักโรแมนติกโรมานซ์แนวลมพัดหวนเรื่อง เงาใจในเพลิงพรหม อี พี สิบห้า มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อธนวัฒน์พูดเรื่องถอนหมั้นกับวันวรุณ เธอจะมีปฏิกิริยาเช่นไร จะยอมรับได้หรือไม่ ติดตามหาคำตอบได้ในคลิปนี้ค่ะ เงาใจในเพลิงพรหมมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตอนนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามช่องของนุช และอยากที่จะติดตามเรื่องอื่นๆ ที่นุชนำมาลงจบไปก่อนหน้านี้ ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ playlist ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นุชลงจบไปหลายเรื่องแล้ว และมีหลากหลายแนวให้เลือกชมค่ะ ใครที่เคยฟังแล้วอยากจะฟัง rerun ก็ได้เช่นกันนะคะ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังเงาใจในเพลิงพรหม อี พี สิบห้า พร้อมกันได้เลยค่ะ ขณะที่สองพี่น้องกำลังคุยกันถึงการแก้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่นั้น วันวรุณซึ่งรู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากการรายงานของช้อย ก็รีบเดินทางมาที่ไร่ เมื่อเห็นสองพี่น้องคุยกันด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ก็พอจะเดาได้ว่าทั้งคู่กำลังคุยกันเรื่องอะไร แต่ก็ยังไม่วายเอ่ยถามเพื่อเปิดประเด็นในการสนทนา กำลังคุยอะไรกันอยู่คะ ใช่เรื่องโกดังสินค้าของเราที่ถูกไฟไหม้หรือเปล่า วันวรุณเดินมาทรุดตัวลงนั่งไขว่ห้างบนโซฟาตัวที่ใกล้ที่สุด รู้เรื่องได้ยังไง ธนวัฒน์ย้อนถาม ช้อยคงรีบโทรไปรายงานให้ฟังละสิใช่ไหม ธนกิจคาดเดาและก็มั่นใจว่าความคิดของเขานั้นถูกต้อง วันจะรู้จากใครก็ไม่สำคัญหรอกว่าแต่เสียหายเยอะไหม อาคารวอดทั้งหลัง สินค้าหายไปในกองเพลิง ในส่วนที่ไม่โดนไฟไหม้ก็เสียหายทั้งหมดเช่นกัน แล้วมีใครเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะพีท คำถามฟังดูเหมือนห่วงใย แต่แฝงความในอะไรบางอย่าง คนของเราได้รับบาดเจ็บกันนิดหน่อย ไม่หนักหนาอะไร เมื่อยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัด จึงถามใหม่ให้ตรงประเด็นกว่าเดิม แล้วนักเขียนของคุณกับเด็กๆล่ะคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ธนวัฒน์และธนกิจหันมาสบตากัน ก่อนจะหันกลับไปจ้องมองหญิงสาวตรงหน้า รู้ได้ยังไงว่ายาดากับเด็กๆก็อยู่ที่นั่นด้วย ธนวัฒน์เอ่ยถามด้วยความแปลกใจ วันรู้ก็แล้วกัน แล้วชอยไม่ได้เล่าหรือไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณยาดาลืมไปช้อยมันไม่รู้ก็เลยไม่ได้คาบข่าวไปบอกวันวรุณจ้องมองธนกิจด้วยแววตาวาวโลดเขาดูจะรู้ทันและพูดดักคอเธอก่อนเสมอ แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะเปิดศึกใส่กันเหมือนเช่นทุกครั้งที่เจอหน้ากันธนวัฒน์ก็ได้ตอบคำถามที่หญิงสาวอยากรู้ เพื่อยุติการต่อปากต่อคำของทั้งสองฝ่ายยาดาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนเด็กๆปลอดภัย วันวรุณรู้สึกผิดหวังเมื่อรู้ว่าเสี้ยนหนามที่ตนเองต้องการจะกำจัดยังอยู่รอดปลอดภัยทั้งแม่และลูกนั่นหมายความว่าไอ้ใหญ่ทำงานพลาดพวกมันถึงได้รอดมาได้ดวงมันแข็งจริงๆขนาดตกอยู่ในกองเพลิงแต่ก็ยังรอดมาได้น่าเจ็บใจนัก ฝากไว้ก่อนเถอะ ครั้งนี้แกรอดไปได้แต่อย่าหวังว่าจะมีคราวหน้าแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเองเหรอเธอย้อนถามด้วยน้ำเสียงสูงปรี๊ด พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง น้ำเสียงของธนวัฒน์เย็นเยือกเขาจ้องเธอราวกับจะจับผิด วันวรุณเพิ่งรู้ตัวว่าตนเองทำผิดพลาดไปที่พูดไปเช่นนั้น จึงรีบพูดแก้ตัวไปแบบน้ำขุ่นๆวันหมายถึงดีแล้วที่ไม่มีใครเป็นอะไรจากนั้นก็เปลี่ยนเรื่อง แล้วรู้หรือยังว่าเป็นฝีมือของใคร พูดเหมือนรู้เลยนะว่าเราโดนวางเพลิงธนกฤษตั้งข้อสังเกต พอจับผิดวันทำไมไม่มีอะไรทำหรือไงจึงได้มานั่งจับผิดกันแบบนี้เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ก่อนจะหันไปถามคู่หมั้นของตนเองถึงเรื่องดังกล่าว สรุปว่าเป็นฝีมือใครคะพีท ถามทั้งที่มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต้องเป็นฝีมือของไอ้ใหญ่อดีตหัวหน้าคนงานที่ตนเองเคยมีความสัมพันธ์ด้วยแน่นอน แต่ที่น่าเจ็บใจคือเสี้ยนหนามตำใจของตัวเองยังอยู่ครบเรียกได้ว่าแทบจะไม่เป็นอะไรเลยนอกจากบาดแผลภายนอกเพียงเล็กน้อยและนั่นสร้างความขุ่นเคืองใจให้วันวรุณเป็นอย่างมาก ยังไม่รู้คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ในเวลานั้นเองตำรวจได้มาที่ไร่ตามเวลานัดเพื่อมาสอบถามข้อมูลจากธนวัฒน์และธนกฤษในฐานะผู้เสียหายซึ่งวันวรุณก็นั่งฟังอยู่ที่นั่นด้วย ธนวัฒน์สั่งให้คนไปตามลุงสนมาพบเพื่อช่วยกันให้ข้อมูลกับทางตำรวจ พวกคุณสงสัยใครหรือมีศัตรูที่ไหนบ้างหรือเปล่า ที่ตำรวจต้องถามเช่นนี้เพราะมีความเป็นไปได้ว่าอาจมีคนมาลอบวางเพลิงสถานที่ดังกล่าว เพราะจากการตรวจสอบได้ค้นพบถังน้ำมันจำนวนหนึ่งถูกทิ้งไว้ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนักทั้งคู่ตอบตรงกันว่านอกจากใหญ่ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าคนงานที่ถูกไล่ออกไปได้ไม่นานก็ไม่มีศัตรูที่ไหน พวกเราเคยสงสัยว่าไอ้ใหญ่จะเป็นคนขโมยชาของเราไปและคงไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวแต่ตอนนั้นเราไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดมันได้ก็เลยต้องปล่อยมันไปสนกล่าวเสริม หลังจากเหตุการณ์นั้นผมสั่งให้ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มโดยที่มันไม่รู้เมื่อมันลงมืออีกครั้งเราก็เลยมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามันเป็นหัวขโมยที่ขโมยชาของพวกเราไปเป็นจำนวนมากผมก็เลยไล่มันออกไป แต่ที่ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีเพราะมันเอาของที่ขโมยไปมาคืนอาจเป็นไปได้ว่ามันแค้นที่โดนไล่ออกก็เลยย้อนกลับมาแก้แค้นด้วยการเผาโกดังเก็บสินค้าของเรา นอกจากมันแล้วเราก็ไม่มีศัตรูที่ไหนธนวัฒน์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจที่มาสืบสวนสอบสวน พวกคุณมีภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นหรือเปล่าครับ มีครับแต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นเราไม่พบพิรุธอะไรธนกฤษตอบเพราะเขาเป็นคนตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกับลุงสนซึ่งเป็นผู้จัดการไร่ ถ้าเป็นฝีมือของไอ้ใหญ่จริงตามคาดก็คงไม่แปลกที่กล้องจะจับภาพของมันไม่ได้เพราะมันทำงานกับเรามานานเข้านอกออกในได้ทุกจุดในฐานะหัวหน้าคนงาน และรู้ดีว่าเราติดกล้องวงจรปิดไว้ที่จุดใดบ้างยกเว้นจุดที่เราติดเพิ่มในตอนหลังฉะนั้นมันต้องหลบหลีกกล้องของเราได้อยู่แล้วธนวัฒน์พูดตามความคิดของตนเอง ผมคงต้องขอข้อมูลจากกล้องวงจรปิดของคุณธนวัฒน์ไปตรวจสอบด้วยไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะสั่งให้ลุงสนจัดการเรื่องนี้ให้จากนั้นก็หันไปสั่งในสน ฝากดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับลุงสนได้ครับคุณพีท วันวรุณโล่งใจที่ธนวัฒน์ไม่มีหลักฐานที่จะมัดตัวคนทำได้ถ้าเขามีหลักฐานเห็นทีว่าไอ้ใหญ่คงไม่รอดแน่ดีไม่ดีเธออาจจะต้องเดือดร้อนไปด้วย ตำรวจสอบถามข้อมูลของสองพี่น้องอีกพักใหญ่ และบอกว่าขอเวลาตรวจสอบก่อนถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้จะแจ้งให้ทราบจากนั้นก็เอ่ยปากขอตัวกลับ เมื่อตำรวจกลับไปแล้วธนวัฒน์ได้สั่งให้ทุกคนออกไปจากห้อง ทุกคนออกไปให้หมดฉันมีเรื่องที่จะต้องคุยกับวันวรุณตามลำพังธนกฤษและสนก้าวเดินออกจากที่นั่นทันทีโดยไม่ต้องให้เอ่ยซ้ำ พีทมีอะไรจะคุยกับวันเหรอคะ วันวรุณเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจเมื่ออยู่ด้วยกันตามลำพังเรื่องถอนมั่นเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ถอนมั่นวันวรุณทวนคำด้วยความตกใจก่อนความขุ่นเคืองจะมาในเวลาต่อมาวันทำอะไรผิดพี่ถึงจะขอถอนมั่นเพราะหนังนั่นกับลูกของมันใช่ไหม พวกมันใช้มารยาอะไรถึงทำให้พีทหลงมันจนโงหัวไม่ขึ้นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแบบนี้อย่าพาดพิงถึงคนอื่นเขากัดฟันพูดพร้อมกับพยายามระงับอารมณ์แววตาของเขาเอาเรื่อง ทำไมจะทำไม่ได้อย่าคิดนะว่าวันไม่รู้ว่าพีทกับมันเคยทำอะไรร่วมกันไว้วันรู้ทุกเรื่องและวันจะไม่ยอมถอนมั่นเพื่อให้พีทไปเสวยสุขร่วมกับมันเด็ดขาดอย่าหวังเลยไม่มีวันนั้นแน่ ตอนมั่นก็มีพิธีใหญ่โตสร้างเสียงฮือฮาไปทั่ว ถ้าถอนมั่นกันจริงๆคงต้องโดนเมาหนักแน่ และคนอย่างวันวรุณจะไม่มีวันยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด ที่สำคัญเธอหวังที่จะแต่งงานกับธนวัฒน์เพื่อยกระดับฐานะของตัวเองที่ตอนนี้กำลังง่อนแง่นเต็มที เงินมรดกจากบิดาที่เคยเหลือกินเหลือใช้ก็เริ่มร่อยหรอลงทุกที เหลืออยู่ก็แต่ไร่ที่บิดาทิ้งไว้ให้กับคอนโดหรูที่พักอยู่ตอนนี้เท่านั้น ฉะนั้นอย่าหวังเลยว่าเธอจะยอมปล่อยมือจากฟางเส้นสุดท้ายที่การถอนมั่น เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว จะทนมั่นกันไปเพื่ออะไรในเมื่อเราไม่ได้รักกัน ในเมื่อเราไม่เคยรักกันก็คงไม่แปลกที่จะอยู่กันไปแบบนี้ เพราะที่ผ่านมาก็เป็นเช่นนั้น แล้วพี่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับข้อผูกมัดของเราจนกระทั่งพวกมันก้าวเข้ามาที่นี่พี่ถึงมีความคิดที่จะถอนมั่นกับวัน ในเมื่อวันไม่มีความสุข ก็อย่าหวังว่าพี่จะมีความสุขร่วมกับคนอื่นได้ไม่มีวันนั้นแน่ วันจะไม่ยอมให้พี่ถอนมั่นเด็ดขาด เลิกหวังที่จะไปเสวยสุขกับนางนั้นได้เลยธนวัฒน์มองหญิงสาวตรงหน้านิ่งนานก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงดุดัน จะบอกอะไรให้นะ ผมมีเหตุผลที่จะถอนมั่นคุณได้ทุกเมื่อ โดยที่คุณเองก็ปฏิเสธไม่ได้ จะต้องให้บอกไหมว่าเรื่องอะไรอย่าบังคับให้ผมพูดในสิ่งที่ตัวคุณเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจ วันวรุณถึงกับชะงักงันไปชั่วขณะตามประสาคนที่เคยมีชนักติดหลังก่อนจะเชิดหน้าเหมือนไม่แคร์ เพราะถึงเขาจะรู้เรื่องอะไรมาก็คงไม่มีหลักฐานมายืนยันอยู่ดี วันวรุณเลือกที่จะใช้เงื่อนไขที่จะทำให้เขายอมมั่นหมายกับเธอมาต่อรองเพื่อชิงความได้เปรียบ ถ้าพีทถอนมั่นวันพีทก็จะไม่มีสิทธิ์ในไร่ของวัน ไร่ที่พีทอยากได้มาทำรีสอร์ทและวันก็จะไม่ขายไร่นั้นให้พีทอยากได้ที่ของวันนักไม่ใช่เหรอวันจะโอนกรรมสิทธิ์ไร่นั้นให้พีททันทีที่เราสองคนแต่งงานกัน ธนวัฒน์ยิ้มเยาะที่มุมปากคิดจริงๆเหรอว่าถ้าผมไม่แต่งงานกับคุณผมจะไม่มีวันได้ไร่นั้นมาครอบครองจะบอกอะไรให้นะ อะไรก็ตามที่ผมต้องการผมต้องได้และมันเป็นเช่นนั้นเสมอ วันยังยืนยันคำเดิมคุณไม่มีสิทธิ์ในไร่นั้นจนกว่าเราจะแต่งงานกันและวันก็จะไม่ถอนมั่นกับคุณเด็ดขาดอย่าเสียเวลามาพูดเรื่องไร้สาระเหล่านี้กับวันเพราะมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าคุณยังดึงดันที่จะทำแล้วก็วันไม่รับรองนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าบีบบังคับให้วันจนตรอกต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำธนวัฒน์ตรงเข้าไปกระชากร่างของวันวรุณเข้าหาตัวและบีบแขนเธอไว้แน่นจนอีกฝ่ายนิ้วหน้าด้วยความเจ็บปวดโทษฐานที่เธอลิอาจนำเรื่องของนชยาดามาขู่บังคับเขา นึกหรือว่าจะบังคับเขาได้ในตาของเขาเป็นประกายวาวโลดก่อนที่จะย้ำชัดหนักแน่นด้วยน้ำเสียงดุดัน อย่าแตะต้องพวกเขาเด็ดขาดถ้ายาดากับยานินเป็นอะไรไปแล้วก็ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่ จากคำพูดของธนวัฒน์ทำให้วันวรุณรู้ว่าสองแม่ลูกนั้นมีความสำคัญกับเขาไม่น้อย เธอจ้องมองเขาด้วยแววตาผิดหวังที่เขาปกป้องผู้หญิงอื่นจนถึงขั้นพูดข่มขู่เธอ แต่อย่าคิดนะว่าคำพูดเหล่านั้นจะทำให้เธอล่าถอย เธอจะไม่มีวันยอมเสียเขาให้คนอื่นเด็ดขาด ไม่ว่าใครหน้าไหนก็แย่งเขาไปจากเธอไม่ได้ วันวรุณรีบสลัดจนหลุดจากการเกาะกลุ่ม และก็เลือกที่จะโจมตีไปที่จุดอ่อนของเขา ถ้าพีทอยากให้มันกับลูกของมันปลอดภัย พีทก็ต้องเลิกคิดเรื่องถอนหมั้นวัน ทำได้ไหมล่ะ ธนวัฒน์ขบกรามแน่น มือของเขากำเข้าหากันเมื่อกำลังถูกท้าทาย แต่เมื่อมีความปลอดภัยของณชยดาและยานิสาเป็นเดิมพัน ฉะนั้นเขาจะทำอะไรวู่วามตามอารมณ์ไม่ได้เด็ดขาด เพราะนั่นยิ่งเป็นการยั่วยุให้วันวรุณลงมือกระทำการบางอย่างกับคนที่เขารัก แม้จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดวางแผนอะไร แต่เขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาด โกรธเหรอ วันต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายโกรธ พีทหลงมันหัวปักหัวปั๊มถึงท่านเอ่ยปากขอถอนหมั้นวัน ถ้าไม่มีมันสักคน เรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วเราก็ไม่ต้องมาทะเลาะกัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราสองคน อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง พวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ในตาของวันวรุณลุกวาบ กราดเกลี้ยวบ่งบอกถึงความโกรธ ที่ได้ยินธนวัฒน์พูดปกป้องณชยดาและลูกของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า รอยยิ้มอำมหิตปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอ รักมันมากใช่ไหม ถ้ารักมันและอยากให้พวกมันปลอดภัย พี่ก็ต้องทำตามที่วันบอก แล้ววันจะเลิกยุ่งกับพวกมัน แต่ถ้าไม่ก็อย่าหาว่าวันไม่เตือน กล้าดียังไงที่มาสั่งเขา ออกไป ธนวัฒน์ตะโกนใส่หน้าเธอด้วยความกราดเกรี้ยว วันวรุณสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ แววตาของเขาดุดัน ไม่ใช่แค่หญิงสาวเท่านั้นที่ตกใจ แม้แต่จันทราซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องนั้น ได้ยินก็ยังตกใจเช่นกัน ถึงกับหันมาปรารภกับธนกฤษด้วยน้ำเสียงห่วงใย ไม่รู้คุณพีชกับคุณวันเถียงกันเรื่องอะไร คุณพอจะไม่เข้าไปดูพวกเขาหน่อยเหรอคะ ใบหน้าของธนกฤษเรียบเฉย พอรู้ดีว่าพี่ชายของเขาจะพูดเรื่องอะไรกับวันวรุณ และเขาไม่ควรเข้าไปยุ่ง ปล่อยให้เขาสองคนตกลงกันเองดีกว่าครับ แม้จะห่วงใยมากแค่ไหน แต่เราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่พีชนะครับ ที่ชายหนุ่มพูดมามันก็ถูก แต่จันทราก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดี ความกังวลฉายชัดอยู่บนใบหน้าเธอ น้ำเสียงแบบนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพายุอารมณ์ลูกใหญ่กำลังจะตามมา และพร้อมจะพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าให้ลาบเป็นหน้ากลอง นอกจากจันทราจะห่วงเจ้านายหนุ่ม ที่เคยดูแลกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว เธอก็ยังอดเป็นห่วงวันวรุณไม่ได้ พอรู้ดีว่าธนวัฒน์เป็นคนอารมณ์ร้อนและโมโหร้าย ถ้าเกิดบันดาลโทสะและเผลอแสดงความรุนแรงอะไรออกไป คงไม่เป็นผลดีกับใครเลย โดยเฉพาะกับวันวรุณ แต่ก็อย่างที่ธนกิจพูด แม้จะห่วงใย ถึงกระนั้นก็ไม่ควรยื่นมือเข้าไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวของพวกเขา ยืนอยู่ทำไม ไม่ได้ยินที่พูดหรือไง ออกไป ธนวัฒน์ตะโกนก้องอีกครั้ง โดยที่ยังคงยืนประจันหน้ากัน แต่เมื่ออีกฝ่ายยังคงยืนนิ่งเฉย เขาจึงตวาดกลับไปด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ไปได้แล้ว สีหน้าจริงจังที่กำลังคุกรุ่นด้วยความโกรธ แววตาที่ลุกเป็นไฟ และน้ำเสียงที่ดุดันทำให้วันวรุณยอมล่าถอย เพราะถ้ายังขืนดึงดัน เธอก็มีสิทธิ์เจ็บตัว วันวรุณสะบัดหน้ายอมเดินจากไปแต่โดยดี แต่ยังไม่วายพูดทิ้งท้ายให้ธนวัฒน์คิด ถ้าไม่อยากให้วันยุ่งกับพวกมันแล้วก็ อย่าทำให้วันหมดความอดทน ถ้าวันหมดความอดทนขึ้นมาเมื่อไหร่ พีทนั่นแหละที่จะต้องเสียใจไม่ใช่วัน จำเอาไว้ วันวรุณกระแทกส้นเท้าเดินออกไปจากห้องด้วยใบหน้าบึ้งตึงไม่สบอารมณ์ที่โดนคู่หมั้นของตนเองไล่อย่างไม่ไว้หน้า ทั้งที่เขาไม่เคยทำกริยาเช่นนี้กับเธอมาก่อน ไปทำอะไรให้พี่พีทโกรธถึงได้โดนไล่ตะเพิดออกมาแบบนี้ ธนกฤษเอ่ยถามเมื่อเห็นวันวรุณเดินผ่านหน้าเขาไป หญิงสาวหันกลับมาตอบโต้เขาด้วยความไม่สบอารมณ์ เธอกำลังต้องการหาที่ระบายอารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่พอดี ไม่รู้สักเรื่องคงไม่ตายหรอกจริงไหม ขอเตือนนะว่าตอนนี้วันอารมณ์ไม่ดี ถ้าไม่อยากมีเรื่องแล้วก็หุบปากไปเลย ธนกฤษส่งยิ้มยียวนกวนประสาทให้อีกฝ่ายก่อนจะเอื้อนเอ่ย เชิญครับคุณผู้หญิง จะไปอารมณ์เสียที่ไหนก็ไป ที่นี่ไม่มีใครเป็นที่รองรับอารมณ์เธอหรอก จะไปก็รีบไปสิ ยืนอยู่ทำไม วันวรุณตาลุกวาว ก่อนจะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเหวี่ยงวีน เหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้อง ไม่ต้องมาไล่หรอก วันไปแน่ พูดจบก็สะบัดหน้าจากไปทันที พร้อมกับความขุ่นมัวที่ทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ ไปยั่วโมโหคุณวันทำไมคะคุณพอล สนุกดีครับ โกรธจนควันออกหู รีบบึ่งรถไปโน่นแล้ว จันทาตีแขนชายหนุ่ม ใครสั่งใครสอนให้คุณพอลรังแกผู้หญิงคะ ป้าไม่เคยสอนนะ ผู้หญิงอย่างวันยอมหงอให้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าทำแบบนั้นมีหวังโดนวันข่มไปตลอดชีวิตแน่ หญิงสูงวัยส่ายหน้าคล้ายอิดหนาละอาใจ คุณสองคนเจอกันทีไรเป็นต้องปะทะคารมกันทุกที พูดจากันดีๆบ้างไม่ได้หรือไงคะ ป้าก็ไปบอกให้วันยอมลดลาวาศอก พูดจาดีๆกับผมก่อนสิครับ แล้วผมจะพูดดีด้วย คุณพอล จันทาเรียกเสียงดุ ธนกิจทำหน้าทะเลนก่อนจะยอมยกธงขาว ผมไม่เถียงด้วยแล้ว เถียงไปก็ไม่ชนะ ไปหาพี่พีทดีกว่า แต่ก่อนจะเดินจากไป เขาตรงเข้าไปสวมกอดจันทาจากทางด้านหลัง และยิ้มประจบเธอ ก่อนจะเอ่ยความในใจ รักป้านะครับ รู้ใช่ไหมครับว่าผมกับพี่พีทรักป้าเสมอ ป้าก็รักพวกคุณทั้งสองคนค่ะ จะไปหาคุณพีทไม่ใช่เหรอคะ รีบไปสิคะ ไม่รู้ว่าโกรธเรื่องอะไร จะหายโกรธหรือยังก็ไม่รู้ เวลาที่ธนวัฒน์โกรธ คนที่พอจะเข้าหน้าเขาติด ก็เห็นจะมีแต่ธนกฤษเพียงคนเดียวเท่านั้น ธนกฤษเดินตรงไปหาธนวัฒน์ที่ห้อง และเห็นเขากำลังยืนใช้ความคิด ใบหน้าของพี่ชายบึ้งตึงอย่างเห็นได้ชัด ทะเลาะกันเรื่องถอนหมั้นเหรอคะพี่พีทชายหนุ่มคาดคะเน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า อีกฝ่ายคงไม่ยอมง่ายๆ ถึงได้แผงฤทธิ์จนโดนไล่ตะเพิดอย่างไม่ไว้หน้า ธนวัฒน์ไม่ตอบและยังคงนิ่งคิด ธนกฤษสังเกตเห็นสีหน้าวิตกกังวลของพี่ชายก็ไม่ค่อยสบายใจ ไม่บ่อยนักที่จะเห็นพี่ชายเป็นเช่นนี้ เขาวางมือบนไหล่ของผู้เป็นพี่และเอ่ยถามด้วยความห่วงใย มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่ากังวลเรื่องถอนหมั้น ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกพอล เขาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด แล้วอะไรทำให้พี่พีวิตกกังวลครับ ความปลอดภัยของยาดาและยานิน คิ้วเข้มของธนกฤษขมวดเข้าหากัน หมายความว่ายังไงครับ วันขู่ว่าถ้าพี่ยังดึงดันที่จะถอนหมั้น วันจะไม่รับรองความปลอดภัยของสองแม่ลูกนั่น อาจจะแค่พูดขู่เพราะความหึงหวงบวกกับความโกรธ ก็เลยทำให้พูดไปแบบนั้น คงไม่กล้าลงมือทำอะไรจริงๆอย่างที่พูดหรอกครับ เราประมาทเรื่องนั้นไม่ได้หรอกพอล ผู้หญิงอย่างวันอาจจะทำอะไรที่เราคาดไม่ถึงได้เสมอ และพี่จะไม่ยอมเอาความปลอดภัยของยาดากับยานินมาเสี่ยงเพราะเรื่องนี้ พี่พีชคิดว่าวันจะกล้าทำอย่างที่ขู่ไว้เหรอครับ พิษรักแรงหึงบันดาลให้คนเราทำอะไรเลวร้ายได้เสมอพอ เมื่อความหึงเข้าครอบงำจิตใจ อะไรก็ขวางไว้ไม่อยู่ แต่พี่จะไม่ยอมให้เรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับสองคนนั่นเด็ดขาด กันไว้ดีกว่าแก้ ไม่ต้องห่วงนะคะพี่พีทผมมีเพื่อนเป็นตำรวจหลายคน ผมจะขอให้เขาช่วยเป็นหูเป็นตาให้ แล้วก็จะส่งคนของเราตามไปคุ้มกันพวกเขาด้วย สั่งกำชับคนของเราให้ตามดูอยู่ห่างๆ อย่าให้พวกยาดารู้ตัว ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะอึดอัด ได้ค่ะพี่พีท เมื่อธนกิจรับปากว่าจะดูแลเรื่องนี้ สีหน้าของธนวัฒน์ก็ดูจะคลายความเคร่งเครียด ก่อนจะเอ่ยถามเมื่อเห็นน้องชายเป็นคนเดียวของเขา จ้องมองมาคล้ายอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่พูด มีอะไรจะพูดกับพี่หรือเปล่า พี่พีทรักคุณยาดาใช่ไหมครับ ถึงได้ห่วงใยเธอและลูกมากขนาดนี้ ธนกฤษเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้ม ธนวัฒน์อึ้งไป เมื่อได้ยินคำถามเข้าประเด็นของน้องชาย เขาใช้ความเงียบแทนคำตอบ ถึงพี่ไม่พูด ผมก็รู้ว่าพี่รักคุณยาดา และผมก็รู้ว่า เธอคือผู้หญิงที่พี่พีทเคยพามาพักที่ไร่ของเราเมื่อหลายปีก่อน พี่กับเธอเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน แต่ที่ผมไม่เข้าใจ คือทำไมพี่ทำเหมือนไม่รู้จักเธอมาก่อน เพราะอะไรครับ เพราะพี่อยากจะดูปฏิกิริยาของยาดา เท่านั้นเหรอครับ ที่จริงพี่ยังโกรธที่เธอทิ้งพี่ไป และไม่เข้าใจในเมื่อความสัมพันธ์ของเรากำลังเป็นไปได้ได้ดี แต่เธอเลือกที่จะหนีไปโดยไม่เอ่ยคำลาสักคำ พี่อยากรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ยาดาจากไปแบบนั้น แล้วเรื่องของยานินล่ะครับ เขาเป็นหลานของผมใช่ไหม ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เฉลียวใจเรื่องนี้หรอกนะพอล แต่รู้สึกถูกชะตากับยานินมากโดยไม่มีเหตุผล ซึ่งมันแปลก นายก็รู้ใช่ไหม ปกติพี่ไม่ชอบเด็ก แต่ไม่รู้ทำไม ตอนที่พี่พบยานินครั้งแรก พี่กลับรู้สึกหลงรักเด็กคนนี้ แล้วอะไรทำให้พี่พีเกิดความสงสัย จำวันที่พี่พายาดาและเด็กๆไปเที่ยวได้ไหม ธนกฤษพยักหน้า จำได้ครับ แล้วมันเกี่ยวกันยังไงเหรอครับ ในวันนั้นคนส่วนใหญ่ที่เดินเข้ามาทัก ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายานินกับพี่หน้าตาคล้ายกันมาก คำพูดเหล่านั้นสะกิดใจพี่ หลังจากนั้นพี่ก็เลยโทรศัพท์ไปถามจิรนันท์ คุณจีตอบว่ายังไงครับ เขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นพ่อของยานิน เพราะนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของยาดา ถ้าพี่อยากรู้ พี่ก็ต้องไปถามยาดาเอาเอง บอกเพียงว่ายาดาอยู่กับยานินเพียงลำพัง นั่นทำให้พี่เอะใจ คืนที่พี่มีอะไรกับยาดา พี่ไม่ได้ป้องกัน บางที ยานินอาจจะเป็นลูกของพี่กับเธอ พี่เคยถาม แต่ยาดาปฏิเสธเสียงแข็ง ถึงเธอจะปฏิเสธ แต่พี่ก็ค่อนข้างมั่นใจนะพอลว่ายานินเป็นลูกของพี่ ทำไมเราไม่ขอตรวจ ดี เอ็น เอ ล่ะครับ พี่ก็เคยคิดเรื่องนี้ แต่แล้วก็เปลี่ยนใจ ไม่ว่ายานินจะเป็นลูกของพี่หรือไม่ พี่ก็ยังรักยานินเหมือนลูกอยู่ดี ฉะนั้นจะใช่หรือไม่ก็มีค่าเท่ากัน ผมเองก็สงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เราน่าจะตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะพี่พีท พี่เคยพูดเรื่องนี้กับยาดา แต่เธอปฏิเสธ และพี่ก็ไม่อยากไปบังคับอะไรในเรื่องนี้ เราแอบตรวจก็ได้นี่ครับ ช่างเถอะพอล พี่ไม่อยากทำอะไรลับหลังยาดา ถ้าจะตรวจ ดี เอ็น เอ ของพี่กับยานิน พี่ก็อยากให้ยาดายินยอม เราก็เลยไม่รู้คำตอบ รู้หรือไม่รู้มันต่างกันยังไง ก็ถ้ายานินเป็นลูกของพี่พีทจริง เราก็จะใช้เหตุผลนี้ รั้งตัวคุณยาดากับยานินที่อยู่กับเราที่นี่ไงครับ ถึงยังไงพี่ก็จะไม่ยอมให้ยาดาและลูกจากพี่ไปอีก ไม่ต้องกังวลนะพอล พี่จะไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาจากเราไปแน่นอน ดีครับ ผมเอาใจช่วย ขอให้พี่พีททำสำเร็จ ยานินเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็หน้าตาเหมือนพี่พีทมาก แล้วเรื่องถอนมั่นวัน พี่พีทจะจัดการยังไงครับ ยังไงก็ต้องถอนมั่น แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ เพราะพี่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของยาดาและยานิน แต่คงต้องปลดพันธะเรื่องนี้ให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้น ยาดาคงไม่ยอมคืนดีกับพี่แน่ พี่พีทหายโกรธเธอแล้วเหรอครับ ยัง จนกว่าพี่จะรู้เหตุผลว่าทำไมเธอถึงทิ้งพี่ไป และก็จะไม่ยอมให้เธอหนีพี่ไปไหนอีก จะเก็บไว้ข้างตัวแบบนี้ทั้งสองคนแม่ลูกเลย ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็วิเศษไปเลยครับ ไร่ของเราก็จะมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พูดแล้วก็คิดถึงจอมแสบวัยซนของเราขึ้นมาทันที สองพี่น้องยิ้มให้กันและกัน ก่อนจะชวนกันไปที่โรงงานผลิตชา เพราะยังมีงานหนักรออยู่อีกมากให้พวกเขาไปจัดการ ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ อี พี หน้ามาดูกันนะคะว่าธนวัฒน์กับยานิสาตกลงเรื่องอะไรกันทำไมจะต้องเก็บเป็นความลับและมาดูความเจ้าเล่ห์ของธนวัฒน์ที่มีต่อนชยดา เขาจะทำอะไรและเธอจะทันเกมของเขาหรือไม่คลิปหน้ามีคำตอบค่ะสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ